Empower Living ก็คือ AP มีหน้าที่เตรียมอะไรก็ตาม ทั้งสำหรับในองค์กร ทั้งสำหรับลูกค้าสำหรับคู่ค้าที่ เขาสามารถเลือกที่จะมีชีวิตที่มีความสุขอย่างที่เขาอยากจะเลือกได้ นั่นคือ Empower Living ลองไปดู Need Objective Challenge Outward Mindset พวกคุณรู้ไว้อย่างหนึ่งนะ ผมพยายามสอนพวกคุณเรื่อง Outward Mindset ไม่ได้ต้องการให้คุณ practice Outward Mindset เพื่อ คนอื่นนะ ไม่ใช่ให้ทำเพื่อบริษัทนะ โดยปกติเวลาเราสอนอะไรให้เด็กในองค์กร ถ้าเป็นสมัยก่อนนู้นหรือเป็นองค์กรอื่นๆเนี่ยเขาจะให้เด็กในองค์กรทำเพื่อให้บริษัทเจริญรุ่งเรืองใช่ไหม หัวใจสำคัญที่สุดขององค์กรเจริญรุ่งเรืองคือ น้องๆในองค์กรทำงานตื่นเช้าแล้วอยากมาทำงาน ถ้าน้องๆในองค์กรตื่นเช้าแล้วไม่อยากมาทำงาน องค์กรมันเดินยาก Outward Mindset เขาสอนอะไร เขาสอนว่าเวลาเราทำงานกับใครแล้วเราไม่พอใจกับอีกฝั่งหนึ่งให้ดู NOC Need Objective Challenge เราทุกข์ทุกวันนี้เราจะทุกข์เกี่ยวกับเรื่องคน แล้วเราทุกข์เกี่ยวกับเรื่องคนเพราะเราโกรธในสิ่งที่อีกฝั่งทำหรือไม่ทำ แต่ถ้าเราทำใจของเราได้เราจะไม่ทุกข์ทั้งสามีทั้งภรรยาทั้งพ่อแม่เราจะทุกข์เราทุกข์เพราะเรามีความคาดหวัง แล้วหลายๆครั้งที่เราทุกข์เพราะเราวาดภาพในหัวเองว่าเขาเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ นั่นน่ะคือสิ่งที่ทำให้เราทุกข์ คนโง่จริงๆในโลกนี้ไม่มีนะครับพี่บอกให้ไม่มีมีแต่คนรู้กับไม่รู้เพราะฉะนั้นคนที่คิดว่าฉันรู้ดีที่สุดนั่นน่ะคือคนโง่เพราะมันไม่รับอะไรเข้าแล้วไง คนที่ฉลาดที่สุดคือคนที่ ว่างและพร้อมที่จะเปลี่ยนเช่นเดียวกันเราได้ที่1ปีที่แล้วแล้วทำไมอ่ะเริ่มต้นใหม่มาแล้วก็ต้องขายบ้านหลังแรกใหม่อ่ะเริ่มมีรายได้ใหม่ถ้าเราไม่รู้จักขนขวายคิดใหม่ๆหาอะไรใหม่ๆลูกค้าเราก็ไม่รอด